ZeP74 The European Suicide มาตรการคว่ำบาตรเงามืดและราคาของการเชื่อฟัง พวกเขาเรียกสิ่งนี้ว่าความเป็นหนึ่งเดียว แต่เบื้องหลังมาตรการคว่ำบาตรและคำขวัญของ Europe คือทวีปที่กำลังทำลายตัวเองอย่างช้าๆ แพ็กเกจคว่ำบาตรลำดับที่ 19 การโจมตีอีกครั้งต่อ Russia แต่ครั้งนี้มันย้อนกลับมาทำร้าย Europe เองอย่างลึกซึ้ง การห้ามก๊าซความโกลาหลในโรงกลั่น ทรัพย์สินที่ถูกแช่แข็ง ตะวันตกกำลังทำสงครามกับเส้นเลือดของตัวเอง ขณะที่ Brussels เฉลิมฉลองชัยชนะทางศีลธรรม โรงงานทยอยปิดตัว อัตราเงินเฟ้อพุ่งสูง และระบบพลังงานของ Europe กำลังเลือดออกจากบาดแผลที่ตนเองสร้าง เยอรมนีต้องร้องขอข้อยกเว้น เพราะโรงกลั่นของตนสามารถกลั่นได้เพียงน้ำมัน Russia เท่านั้น ซึ่งออกแบบมาสำหรับความสัมพันธ์ที่ตอนนี้ถูกประณาม เบื้องหลังละครทางการเมือง ความกลัวได้จับหัวใจของผู้นำ Europe ไว้แน่น แม้แต่ Macron ก็ยังฝืนยิ้มท่ามกลางความตระหนก ขณะที่มาตรการคว่ำบาตรของอเมริกากำลังคุกคามอุตสาหกรรม Europe ให้เป็นอัมพาต วอชิงตันได้กำไร Europe ต้องจ่ายและในนามของความเป็นหนึ่งเดียว ทวีปนี้กลับจมลึกลงในกับดักแห่งการพึ่งพา เบลเยียมอย่างน่าประหลาดใจ ปฏิเสธที่จะปลดล็อกทรัพย์สินของ Russia นายกรัฐมนตรีเตือนถึงความวุ่นวายทางกฎหมายและความเสี่ยงในการชดใช้ สารจาก Brussels นั้นชัดเจน ความเป็นหนึ่งเดียว สิ้นสุดลงตรงนี้ ความจริงเริ่มต้นขึ้น ทั่วทั้ง Europe ความไม่พอใจกำลังเพิ่มขึ้น จากปารีสถึงเบอร์ลิน จากวอร์ซอถึงบูดาเปสต์ ผู้คนเห็นมันชัดเจน มาตรการคว่ำบาตรแต่ละครั้งที่ตั้งใจจะทำให้มอสโกอ่อนแอ กลับทำลายมายภาพของ Europe ที่เป็นหนึ่งเดียว แต่ตะวันตกในวันที่มีชีวิตอยู่ในความฝัน ที่การปฏิเสธความจริงเข้ามาแทนที่ยุทธศาสตร์ Europe เคยอ้างว่าตนปกป้องเสรีภาพ แต่วันนี้มันกำลังปกป้องภาพลวงตา และขณะที่จักรวรรดิฝั่งตรงข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกดูดกลืนความอ่อนแอของมัน คำถามไม่ได้อยู่ที่ Russia จะล่มสลายอย่างไร แต่อยู่ที่ Europe จะทนอยู่ภายใต้การเชื่อฟังนี้ได้อีกนานแค่ไหน ทวีปที่เคยปกครองโลก ตอนนี้กลับถูกครอบงำด้วยความกลัว สงครามครั้งใหม่นี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับ Russia แต่มันคือสงครามกับ Europe เอง และนี่คือ The Zircon Show กดไลค์กดแชร์ ถ้าวิดีโอนี้ถูกใจคุณ แล้วพบกันใหม่ครับ